วันนี้พามาคุยเรื่องของอีกหนึ่งดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ผมเชื่อว่าณเวลานี้เนี่ยถ้าไปถามสาวกปีศาจแดงนะครับ ดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงในวงกว้างมากที่สุดก็คือคอบบี้เมนูก้าวไปถึงการติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว แล้วก็ถูกพูดถึงว่าอาจจะมีโอกาสครับในการมีชื่อติดทัพสิงโตคำรามไปลุยในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่ณเวลาไล่เลี่ยกันครับตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟมีอีกหนึ่งเด็กดาวรุ่งครับที่เติบโตขึ้นมา โดยเฉพาะในเกมแดงเดือดเที่ยวล่าสุดครับ ซึ่งเสมอกันไป สองประตูต่อสองที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ในตำแหน่งตัวจริงของปราการหลังครับ กลายเป็นชื่อของวิลลี่ กัมบัวล่าครับ ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส เชื้อสายดีอาร์คองโก และมีลีลาการเล่นที่ดุเดือดบู๊สะบั้นหันแหลกเสียบปะทะอย่างไม่เกรงกลัว ชนะใจแฟนบอล วันนี้เลยถือโอกาสครับ พามารู้จักกับวิลลี่ กัมบัวล่าครับ เด็กอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีคนนี้กันหน่อยครับ ว่าเขาเป็นใครมาจากที่ไหนเติบโตอย่างไร และสามารถเป็นความหวังในระยะยาวให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จริงๆหรือไม่ ติดตามไปพร้อมกันนะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร เสียมเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ Main Stand Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ผมพาทุกคนครับ เริ่มที่กรุงปารีสครับ เมืองหลวงของฝรั่งเศส ที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ความทันสมัย เมืองแฟชั่น แต่ในอีกมุมนึงครับ กรุงปารีสก็ถูกพูดถึงว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในเมืองที่มีอพยพเข้ามาใช้ชีวิตอยู่เยอะมากๆ โดยเฉพาะในย่านย่านหนึ่งครับที่เรียกกันว่าเลลุส เต็มไปด้วยผู้ใช้แรงงานจากต่างชาติที่อพยพเข้ามา โดยเฉพาะชาวแอฟริกา ซึ่งในย่านนี้นะครับเคยเป็นสถานที่จุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของบรรดานักเตะชื่อดังหลายคนที่มีเชื้อสายแอฟริกาครับ ทั้งเทอรี่ อองรี ปาทริก เอฟรา อองโตนี่ มาซิยา และเรากำลังจะพูดถึงอีกหนึ่งคนครับ เด็กที่เกิดในดีอาร์คองโก แล้วย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสตามครอบครัวตอนอายุ ห้า ขวบครับ วิลลี่ กัมบัวลา ชีวิตช่วงเด็กมันก็ไม่ได้สะดวกสบายแหละครับ ตามประสาของครอบครัวชนชั้นแรงงาน คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องหาเช้ากินค่ำไปเรื่อยครับ สิ่งหนึ่งที่มันพอจะยึดเหนี่ยวให้กับกัมบัวล่าได้ ก็คือเวลาว่างนะครับ เขาจะมีทีมฟุตบอลลงเล่น เป็นทีมชุดเยาวชนของเด็กๆท้องถิ่นในย่านเลลุสนั่นแหละครับ ซึ่งพอคลุกคลีอยู่เรื่อยๆครับ มันก็เริ่มเห็นการเติบโตของกัมบัวล่า เขาเริ่มเป็นตัวเด่นของทีมครับ เริ่มถูกยกระดับขึ้นไปอยู่ในทีมที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วที่ย่านนี้นะครับ อย่างที่บอกครับว่า มักจะเป็นหนึ่งในจุดที่บรรดาแมวมองของสโมสรในลีกอาชีพเนี่ยจะมารวมตัวกันเพื่อค้นหาเพชรเม็ดงาม กัมบัวล่าเล่าให้ฟังบอกว่า ที่เลลุสคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดครับผมรวมถึงเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยต่างอยู่ที่นั่นโดยมีเป้าหมายโดยมีความฝันคล้ายๆกันก็คือเรื่องของฟุตบอลมันเป็นความทรงจำที่หอมหวานมากๆแล้วทุกคนก็มีความฝันใกล้เคียงกันก็คือการอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันมีอยู่ตึกหลังหนึ่งครับที่เลลุสเหมือนเป็นกำแพงเกียรติยศครับเพราะจะมี เสื้อจากหลากหลายสโมสรแล้วก็แปะชื่อแปะเบอร์ของนักเตะเก่งๆเอาไว้มากมายซึ่งนักเตะเหล่านี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นคล้ายกันก็คือที่เลลุสเหมือนส่งต่อแรงบันดาลใจครับส่งต่อพลังต่างๆให้เด็กท้องถิ่นได้เห็นว่ามีอีกหลายคนมากในอดีตครับที่เริ่มต้นจากจุดเดียวกันแล้วไปได้ไกลถึงฝั่งฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพกามูล่าบอกว่าเวลามองผนังตรงนั้นนะครับกำแพงเกียรติยศตรงนั้นมันเต็มไปด้วยความฝันครับแล้วก็มี บรรดาโค้ชหรือผู้หลักผู้ใหญ่ครับในท้องถิ่นก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังครับว่าเสื้ออันนี้เป็นของใครที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเติบโตขึ้นไปอยู่สโมสรไหนบ้างกัมล่าบอกเป็นโมเมนต์ที่เขาจดจำมาได้ถึงทุกวันนี้ครับเพราะทุกครั้งที่ได้ฟังทุกครั้งที่ได้ซึมซับเนี่ยแววตามันเป็นประกายมากครับมันบ่งบอกว่าสิ่งที่เราฝันอยู่เนี่ยมันเคยมีคนทำได้สำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นทำไมเราจะถึงทำไม่ได้ล่ะด้วยแรงกระหายอยากด้วยการมีตัวอย่างที่มันเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนมันจึงทำให้เส้นทางในการเป็นนักฟุตบอลของกาบูล่าเดินเครื่องอย่างรวดเร็วมากๆจนถึงอายุ สิบสี่ ปีครับก็เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้เมื่อโซโชครับหนึ่งในสโมสรดังของฝรั่งเศสติดต่อเข้ามาคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมเขาพัฒนาอยู่ที่โซโชอีกสองปีครับกลายเป็นนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบเจ็ด ปีและมาถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ นี่แหละครับที่เริ่มมีคนพูดถึงในวงกว้างหลายทีมให้ความสนใจรวมถึงสองทีมดังจากอังกฤษครับหนึ่งคือลิเวอร์พูลสองคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ คือปีที่ลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนแรกหลายๆคนก็คาดการณ์ครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีโอกาสหรือมีภาษีมากกว่าเพราะว่าทีมนั้นเพิ่งประสบความสำเร็จครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แต่ปรากฏว่าการตัดสินใจของกัมโบล่านั้นมาจากข้างในล้วนๆเลยครับเหตุผลง่ายๆก็คือเขาเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเชียร์ทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากอะไรเลยต่อให้จะเป็นลิเวอร์พูลก็ตามแต่เขาเลือกเดินไปหายูไนเต็ดณเวลานั้นเนี่ยนะครับผู้คนในสโมสรปีศาจแดงเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเราได้ตัวท็อปของรุ่นมาแล้วกับตำแหน่งปราการหลังด้วยวัยประมาณเนี้ยวัย teenage แบบนี้กาโบล่าคืออยู่ในระดับท็อปเลยครับบนวัย สิบหก ปีครับเขาย้ายมาอยู่กับทัพปีศาจแดงด้วยมูลค่าถึง สามจุดห้า ล้านปอนด์นะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าผมเลือกยูไนเต็ดเพราะคือความฝันเพื่อนๆและครอบครัวและตัวผมเองเชื่อเสมอว่าเมื่อมีฝันแล้วต้องเดินไปให้สุดต้องลุยไปให้สุดอย่าให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้หรือมาบอกว่าเส้นทางที่เราเลือกนั้นมันผิดหรือมันไร้สาระถ้าเรามั่นใจในตัวเองไม่ลืมเป้าหมายเท้ายังติดดินอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อมากกว่าคำพูดของคนอื่นและความโดดเด่นของเขามันก็เริ่มต้นเลยครับย้ายมาอยู่ในชุดเยาวชนของปีศาจแดงกลายเป็นตัวหลักความสูงขยับขึ้นไปแตะหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีมีวิธีการเล่นในแบบฉบับของปราการหลังยุคสมัยใหม่คือมีความเร็วมีความปราดเปรียวประทะแม่น ชิงจังหวะเล่นได้ดี สิ่งเหล่านี้นะครับคนที่ออกมายืนยันก็คือนิค ค็อกซ์ในตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการ Academy ของปีศาจแดงครับค็อกซ์บอกว่าเส้นทางของวิลลี่เนี่ยฮะกว่าจะได้เล่นทีมชุดใหญ่เนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆ ผมเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยไปบอกต่อไปสอนเด็กๆรุ่นหลังได้อีกหลายคนเลย เพราะมันเป็นอะไรที่แตกต่างครับ เขามีความเป็นตัวของตัวเอง และพร้อมรับการสนับสนุนจากคนอื่นๆ เด็กรุ่นรุ่นเดียวกับเขาเนี่ยก้าวขึ้นมาถึงจุดที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ต่างมีเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ต้องพยายามเป็นในแบบของตัวเอง ซึ่งตัวของวิลลี่นั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมมั่นใจมากๆว่าเขาจะได้โอกาสในทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอนค็อกซ์สรุปอีกครั้งครับว่าวิลลี่ กัมโบล่าเนี่ยนะครับเป็นเด็กที่เข้มงวดกับตัวเองสูงมาก มีระเบียบวินัยชัดเจนมากๆ ชอบศึกษาการเล่นของนักเตะในตำแหน่งกองหลังประเภทตัวชนตัวปะทะต่างๆ ไอดอลของเขานะครับมีอยู่ สอง คนหลักๆครับเนวันยาวิดิชอดีตกัปตันทีมของปีศาจแดงเนี่ยแหละครับ แล้วก็อีกคนก็คือเซร์คิโอ รามอสครับปราการหลังระดับตำนานของทีมชาติสเปน และเอาเข้าจริงครับ โอกาสในทีมชุดใหญ่ของกัมโบล่าเนี่ยควรจะมาถึงก่อนอเลฮันโด กานาโชหรือแม้กระทั่งคอบบี้เมนูด้วยซ้ำไป แต่ปรากฏว่ามันเกิดจุดหักเหครั้งใหญ่ครับ นั่นคือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามีอาการบาดเจ็บข้อเท้าอย่างรุนแรง และต้องพักยาวถึง สิบเอ็ด เดือนครับ เกือบ หนึ่ง ปีเต็มๆครับ ซึ่ง สิบเอ็ด เดือนนั้นทำให้เขาพลาดอะไรไปมากมายเลยครับ การเจริญเติบโตของร่างกาย กล้ามเนื้อที่กำลังอยู่ในวัยกำลังโตก็หดหายไป ประสบการณ์ในเกมระดับสูงก็หายไป เพราะเดิมทีนั้นเป็นช่วงเวลาที่สโมสรนั้นกำลังตั้งเป้าหมายครับ วางแผนว่าจะปล่อยตัวกัมโบล่าเนี่ยให้กับทีมอื่นยืมไปใช้งานเพื่อ up level ขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ Youth Cup ในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นแหละครับ ซึ่งจากที่เคยเป็นตัวหลักมาโดยตลอดครับ กัมโบล่าทำได้เพียงแค่นั่งดูเพื่อนหมดหายใจพร้อมกับมีไม้ค้ำช่วยพยุงเชียร์เพื่อน แล้วก็ได้เห็นทีมคว้าแชมป์ได้เห็นอเลฮานโด กานาโชกลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมในปีนั้น มันเป็นความดีใจที่ปะปนกับความเสียดายอยู่บ้างครับ แต่เขาก็มองด้วยความเข้าใจ เด็กๆในชุดเยาวชนของทีมอังกฤษรู้ดีครับว่า เอฟ เอ Youth Cup เนี่ยมันเหมือนหนึ่งในขั้นบันไดสำคัญ หรือก้าวกระโดดครั้งสำคัญครับว่าถ้าคุณทำได้ไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยโอกาสที่จะถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ก็เป็นไปได้สูง แต่สุดท้ายด้วยความเข้าใจของกัมโบล่านั่นแหละครับ เขายอมรับกับมันได้ รับมือกับมันได้ และมองว่าต่อให้เขาไม่ได้ลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ Youth Cup แต่บทพิสูจน์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่การถูกผลักดันหรือได้รับโอกาสจากทีมชุดใหญ่ แต่การยืนระยะต่างหากที่มันคือความท้าทายก้อนใหญ่ เขาพยายามครับ กลับมาดูแลตัวเอง เรียกความฟิตกลับมาให้ได้ และเพื่อเติบโตขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้ ปลายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นั่นแหละครับ เราเริ่มเห็นชื่อเขาแล้ว วิลลี่ กัมโบล่าขึ้นมาอยู่ในซุ้มร่างสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสอย่างจริงจังครับจนกระทั่งในซีซั่นนี้แหละครับ สอง พันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนแปลงรวมถึงตัวเขาด้วย เพราะตัวเลือกในแนวรับของทัพปีศาจแดงในปีนี้เนี่ยนะฮะมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายครับลิซันโดมาร์ติเนสก็เจ็บยาวเจ็บแต่ละครั้งนี่แทบลืมเลยครับราฟาเอลวารานก็ออดออดแอดแอดครับเล่นสองนัดพักไปสี่นัดหายไปอีกเดือนนึงอะไรต่างๆนานาไล่ไปถึงตัวเลือกคนอื่นๆครับแฮร์รี่แม็กควายวิกเตอร์ลินเดเลฟจอห์นนี่เอเวนก็หมุนเวียนมีอาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆครับมันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่เอริกเทนฮากต้องตัดสินใจครับและเมื่อมองหันไปที่ทีมชุดเยาวชนตัวท็อปในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟก็คือเขาเนี่ยแหละครับวิลลี่กัมบัวล่าเขาถูกเรียกตัวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ลงซ้อมอยู่เรื่อยๆครับสั่งสมประสบการณ์ในการเล่นกับบรรดารุ่นพี่ไปเรื่อย จนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ครับเขามีชื่อในตัวสำรองเกมแดงเดือดที่เจอกับลิเวอร์พูลเพียงแต่ว่ายังไม่ได้รับโอกาสลงสนามถัดมาอีกสัปดาห์นึงครับปรากฏว่าคราวนี้สิ่งที่เขารอคอยก็มาถึงครับกัมโบล่าได้รับโอกาสลงเล่นยืนคู่กับจอนนี่ อีแวนส์ครับในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมแม้ว่าเกมนั้นจะแพ้นะครับแต่ผลงานส่วนตัวหรือการรับมือกับสถานการณ์กดดันของทีมชุดใหญ่จริงๆเขาสอบผ่านครับเอริกเทนฮากชื่นชมบอกว่าวิลลี่ใจเย็นมากครับสร้างความประทับใจในการฝึกซ้อมได้ดีแน่นอนว่าเขาอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่มาก่อนและเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาแต่เขาก็รับมือกับมันได้แข็งแรงแข็งแกร่งใจเย็นและตอนนี้โอกาสของเขาก็มาถึงแล้วหลังจากนั้นครับชื่อของกัมโบล่าก็เริ่มคุ้นหูคุ้นตาแฟนบอลมากขึ้นโอกาสก็มาเรื่อยๆครับมากบ้างน้อยบ้างตามสถานการณ์แต่ภาพที่แฟนบอลเห็นเนี่ยมันค่อยๆเด่นชัดขึ้นครับกองหลังตัวใหญ่แข็งแรงแต่มีความเร็วมีความสดอายุน้อยแรงปะทะดีจังหวะเสียบสกัดดุดันมากในเว็บไซต์ โก ดอท คอม นะครับหนึ่งในบทความของริชาร์ดมาร์ตินเขียนไว้บอกว่าเด็กอายุขนาดนี้หาได้ยากที่ร่างกายจะพร้อมมากแบบเขากัมโบล่าแข็งแรงตัวใหญ่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรมีความเร็วและมีความฉลาดหลักแหลมเป็นจุดเด่นในช่วงรุ่นอายุเท่าเขาเขาเคยได้รับคำชื่นชมเรื่องคุณสมบัติของความเป็นผู้นำเป็นนักสื่อสารชั้นยอดปลุกใจเพื่อนๆร่วมทีมได้และแม้กระทั่งในหมู่เด็กรุ่นเดียวกันเพื่อนๆก็รับฟังในคำพูดของตัววิลลี่แน่นอนครับสิ่งเดียวที่มันรอคอยก็คือประสบการณ์ฤดูการเติบโตและแรงกดดันที่มันจะเพิ่มขึ้นในทุกๆวันแต่ถ้าถามถึงคุณสมบัติ โก ดอท คอม บอกว่าเขาคือหนึ่งในตัวเลือกที่พร้อมไว้วางใจได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระทั่งมาถึงแดงเดือดฉบับล่าสุดเนี่ยแหละครับปีศาจแดงเจอปัญหาในแนวรับเยอะมากเพราะฉะนั้นเทนฮากมอบโอกาสก้อนใหญ่นี้ครับให้กับวิลลี่กัมโบล่าลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแดงเดือดช่วงแรกอาจจะมีจังหวะที่มันดูลนลานไปบ้างครับหรือเข้าบอลแบบพรวดพลาดไปบ้างแต่พอตั้งตัวได้ครับตั้งสติได้เริ่มคุ้นชินกับบรรยากาศในเกมแล้วคุณสมบัติของกัมโบล่าค่อยๆโดดเด่นขึ้นมาครับจังหวะปะทะการเบียดการแย่งวัดกับบรรดา แนวรุกของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกับดาร์วินนูนเยสสามารถสู้ได้แบบไม่มีขาดตกบกพร่องลูกบูลูกบุ๋นลูกเสียบสกัดมีครบหมดเลยครับแม้ทั้งจังหวะการปลุกใจแฟนบอลก็มีให้เห็นสิ่งเหล่านี้แหละครับมันบ่งบอกว่าเอาเข้าจริงๆนะฮะบางทีคุณสมบัติของเด็กยุคใหม่ที่ที่จะเติบโตขึ้นมาลงเล่นในทีมชุดใหญ่ได้มันคือทัศนคติครับกาโบล่าเติบโตมาแบบนั้นเลยครับโดยความแร้นแค้นแต่มีเป้าหมายชัดเจนพยายามผลักดันตัวเองคว้าโอกาสให้ได้พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆและรอคอยมันอย่างอดทนแต่ก็อย่างที่เราบอกแล้วครับการเปิดตัวในทีมชุดใหญ่บางทีอาจจะไม่ใช่จุดสำคัญที่สุดเพราะมันเหมือนแค่คุณเปิดประตูขึ้นบนเวทีเท่านั้นแต่หลังจากนี้ต่างหากครับการยืนระยะการรักษาความสม่ำเสมอให้ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสกันอีกหลายเท่าซึ่งแฟนๆปีศาจแดงเบาใจได้เลยครับเพราะวิลลี่ กัมโบล่ารู้ครับว่าต้องทำอะไรบ้างเขาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าต้องเติบโตอย่างมีสติครับเขารู้ครับอย่าหยิ่งผยองเกินไปอย่าคิดว่าคุณยิ่งใหญ่อย่ามั่นใจในตัวเองเกินเหตุเพราะคนที่มีความฝันแบบเดียวกับคุณยังมีอีกเป็นล้านคน และพวกเขาสามารถเข้ามาแทนที่คุณได้เสมอบนเส้นทางจากนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าต้องทำตัวติดดินเข้าไว้ถ่อมตนเข้าไว้บอกตัวเองจำให้ขึ้นใจว่าระดับที่เราเป็นอยู่คือตรงไหนและต้องจำให้แม่นกว่าสิ่งใดทั้งหมดก็คือที่ที่เราจะไปต่อคือที่ไหนและเราพร้อมหรือยังเราเก่งพอหรือยังเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมในทุกวันเพื่อไปถึงจุดตรงนั้นให้ได้หรือสู้กับมันให้ได้นี่คือความคิดของเด็กอายุเพียงแค่สิบเก้าปีครับอนาคตเราไม่รู้หรอกครับว่าวิลลี่ กัมโบล่านั้นจะก้าวเข้ามาเป็นตัวหลักให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จริงหรือเปล่าหรือจะยืนระยะไปอีกยาวนานแค่ไหน แต่อย่างน้อยที่สุดจากจุดเริ่มต้นณวันนี้เราก็มั่นใจได้ว่าปีศาจแดงอาจจะมีอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับในตำแหน่งปราการหลังและเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจครับเอาละครับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เห็นน้องวิลลี่ลงเล่นไปบ้างแล้วลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับชื่นชอบตรงไหนบ้างหรือ คาดหวังอย่างไรบ้างกับเด็กดาวรุ่งคนนี้นะครับขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ฝากช่องทาง Main Stand ของเราไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด Super Thanks ได้แล้วนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ